โลคาอย่าได้มากำกายขอให้อันตรายสลายลงเร็วพลัน บารมีปกป้องคุ้มกันฝูงศัตรูหมู่มารขามยานเกรงกลัว พยาสัวบ่ได้กลัวแก้มกายสิ่งเสนียดจันไรมางไม้ในพนา เดโชงเทพเทวาประสิทธิ์สิ่งมังคลารักษากายใจ ให้รุ่งเรืองเรื่องเลือระเบือไกลจงประทานโชคชัยให้สุขีรื่นรม จิตตังอาหังกรกราบคมองค์เอกบรมเก่าพระองค์เทวา ให้ยั่งยืนยาวยิ่งเกียรคาข้าน้อยน้อมว่าปรารถนา
อารมณ์น้องดี น้องริวจี
อ่ะโทษนะ มังกรน้อยมังกรน้อย
ตัดผมไฟนะครับ น้องริวจิมังกรน้อย เกิดปีมังกรทองใช่ไหม
ปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาตรายโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังอายุโท พะละโทธีโรวัณโทปฏิภาณโทสุขัสสะ
โลคาอย่าได้มากำกายขอให้อันตรายสลายลงเร็วพลัน บารมีปกป้องคุ้มกันฝูงศัตรูหมู่มารขามยานเกรงกลัว พยาสัวบ่ได้กลัวแก้มกายสิ่งเสนียดจันไรมางไม้ในพนา เดโชงเทพเทวาประสิทธิ์สิ่งมังคลารักษากายใจ ให้รุ่งเรืองเรื่องเลือระเบือไกลจงประทานโชคชัยให้สุขีรื่นรม จิ ตังอาหังกรกราบคมองค์เอกบรมเก่าพระองค์เทวา ให้ยังยืนยาวยิ่งเทียราคาข้าน้อยน้อมว่าปรารถนา